สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT เซเว่น นะคะวันที่ หนึ่ง มกราคมนะคะ หลังแบมแบมจบโชว์ในงาน MONO ยี่สิบเก้า PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสอง ทางด้านพี่แบงค์พี่ชายของแบมแบมก็ได้มาลงวิดีโอแล้วก็บอกว่าได้ร่วมงานกันอีกครั้งกับแบมแบมตอนนาทีสุดท้ายของปี จากนั้นแบมแบมก็ได้มาเม้นบอกกับพี่ชายว่าดีมาก You the best my brother พี่เป็นพี่ชายที่ดีที่สุดของผม นอกจากนี้แบมแบมก็มีกดชอบโพสต์ต่างๆของแฟนคลับด้วยนะคะ อย่างโพสต์นี้แฟนคลับเขาลงวิดีโอแล้วก็บอกว่าคนรักแบมแบมมากๆเลยครับ ต่อแถวยาวสองข้างถนนส่งหนูเลย กับอีกโพสต์แฟนคลับเขาบอกว่าแดนเซอร์ก็คือน่ารักมาก ขอบคุณพี่แบมที่พาทีมมานะคะ ปังที่สุดแล้ว ส่วนทางด้านทีมแดนเซอร์ก็ต่างพากันโพสต์ ไอ จี Story รัวๆ เกี่ยวกับงานวันนี้เลยนะคะ มากันที่พี่กูพี่สะใภ้ของแบมแบมบ้างพี่กูได้ลงวิดีโอ แล้วในวิดีโอแอบเห็นแบมแบมยืนอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ และพี่กู๊ดนะคะก็ได้มาลงภาพครอบครัวสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ใน ไอ จี ด้วย จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ